32899.
ไงเจ๊
What's your
กี่เซตนะ
04732899?
กี่เซตนะ สามเซต
แตกแน่ แตกแน่
มึงว่าไง
สภาพ เสียงไม่มี สภาพจะไม่ไหวอยู่แล้ว แต่ก็ต้องมาช้อปปิ้งกับพี่สาว สวัสดีจ้า น่ารัก เสียงไม่มี เสียงไม่มี เสียงไม่มีแล้วจริงๆอุ้ย
เป็นป่วยแล้วเนี่ย
น่ารักมาก หมายถึงหนู เราเล่นหมายถึงแก้ว พี่สาวซื้อให้ค่ะ พี่สาวซื้อให้ค่ะ ชิ้น
โหแล้วมา
น่ารักมากเลยอ่ะ คือมันแบบ
นี่ต้องทำแบบว่าเอา
อ๋อ ต้องเปิดตรงนี้ใช่ไหมต้องเปิดข้างบน ไม่รู้เรื่อง น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ นิสิตสาวท่านหนึ่ง วันนี้เราอยู่กันที่ แชทรูด อุ้ยน่ารักจังเลย ไอ้หนู แล้วถ้ามัน จิกกูขึ้นมา
ต้องให้เขามาแค่3 คนพอ
จะได้รับรู้ ถึงความ
กูโดนอย่างเงี้ย พวงมาลัยแม่งฟรีด้วย
บอกวี กินเล่นเล่น เล่น ที่เล่นที่จริง เล็กๆกันเอง
เราซื้อทั้งชาจริงๆแล้วก็ชาบู วันนี้เป็นวันชา
น่ารักมาก เอ้าหนูได้หัวแดงไปแล้ว
เลือกแล้ว
นี่นะครับ
ไม่มีค่ะ มีแต่รสส้ม
อุ้ย รถส้วมเหรอ ให้ถามว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ โอ้โห แกล้งกูนี่ แกล้งเหรอ
ไม่ได้เก่งก็มันสั้น
เรากำลังออกกำลัง
อุ้ยเอาหลอดได้ปะ
เห็นไหมบอกแล้วแหมบอกให้หนูจับแน่นๆจับแน่นๆพอถึงตัวเองบ้างเป็นไงล่ะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยวะ
นี่ รู้แต่อันนี้เริ่มแล้วนะเริ่มไหนเริ่มไม่ตึงอ่ะ
อ๋ออ้าวแล้วนี่ทำไมไม่แน่นอะนี่ไงรูโผล่
ไหน
นี่ไงตรงนี้ลมมันออกตรงนี้
โอ้ เสียวมันแตก
โอเคโอเคเอาอะไรดีวะ
มือมันเล็กมาก เล็กแต่เพ อันนี้คือเล็กอยากอยู่นะได้ปะ
มามา
หนูว่ามันไม่เข้า
เอา
เดี๋ยวมันต้องยาวเว้ย เนี่ย
เฮ้ย มึงอ่ะไม่มี ไม่มีการหยุดเลยอ่ะลี่อ่ะ
ก็กำลังนั่นก็แผ่วอะนะ
ตัวอะไรอ่ะ
ต้องยาวต้องยาวตัว S
Merry Christmas ใช่ป่ะ
ใช่คิสกับมัน
ทำไงอะ
ก็มันไม่มีอ่ะดิ
ติดกาววะ
ต้องใส่ยาวต้องใส่ยาวโอ้โห
<laughs> ก็นี่ไงมันต้องอย่างนี้เว้ยมันต้องยาว
มันต้องแผ่วพอมันพองแล้วว่านี่ต้องแผ่วเว้ย
แล้วทำไงต่อ
ก็ไปต่อ
ไปต่อ <laughs> ก็ Merry Xmas ไงไม่มี X
อ๋องั้นตัวอื่นนะเอาปังปัง
แต่ไม่มี X
ไม่มีเอก เอาเร็ว
ไม่มีกำลังใจแล้ว นั่ง train เสร็จเราก็ต้องเดินไป ใช้เวลาเดินประมาณ10 กว่านาที เอาจริงๆก็ถือว่าไกล แต่ก็ ทางที่ง่ายที่สุดคือทางที่เดิน ชุดไปทำงานชิลมาก เพราะวันนี้อากาศร้อนอ่ะ แดดแบบตั้งแต่เช้าคือแรงแล้วอะ วันนี้เราก็จะไปทำงานคลีนกัน เป็นคลีนบ้านคน เสร็จงานแล้ว ถึงบ้านละ พร้อมกับ ชานมไข่มุก เคฟใหญ่มาก ไม่ไหวละอาจจะไม่ไหวละ สิ่ง แห่ แล้วก็ เราจะมาทำการ ทรมานใจตัวเอง ตัดคลิปเกาหลีที่ไปตั้งแต่2 ปีที่แล้ว ปีกว่าๆแล้ว เราเพิ่งจะแบบ EP 2เพิ่งจะแบบว่าคิดจะมาตัด คือการที่มันทำคลิป YouTube อะมันเป็นการใช้เวลานานอยู่นะ คือเรายิ่งแบบเป็นคลิปเที่ยวใช่ปะมันต้องเรียงลำดับเหตุการณ์ ซึ่งมัน <laughs> ทำให้เราขี้เกียจ ก็เลยแบบกว่าจะได้คลิปคลิปหนึ่งอะ แบบมีความแต่งคลิปด้วยแล้วคือด้วยความที่ iPad เครื่องเนี้ยจะไปแล้วน้องจะไม่ไหวแล้ว มันก็เลยช้าเข้าไปใหญ่ มุมใหม่ นั่งกินมาม่า สรรหากิจกรรม มาซาวน่า ถ่ายแบบเจนเลย เจนนี่ เรามา
มาทำไม
ในที่สุดเราก็ถึง ปล่อยให้เราอ้วนคนเดียว มาเพื่อ โอเค
One, two, three.
รับของอีกละ
อันนี้ดอนหนึ่งนะคะ
ช้อปปิ้งจ้า
เขาเรียกว่า เลหลัง
เอาถุงมาด้วยนะ ทำไมฉันรีบมาถุงมาล่ะ
หนูไม่ได้เอาถุงมา
เลือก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 ได้เลยค่ะ
เลือกได้เลยจ้า
หนูเป็นคนสั่ง
ไม่ใช่หนูหรอ
ไม่ใช่กูสั่งมา
เอากูเคยสั่งเค้ก ไปเรื่อย
ไปเรื่อยมึงเป็นคนไทยไง
ก็เป็นคนไทยไงก็เลยไปเรื่อย
เอาเลยดีกว่า
แล้วก็คุกเหรอ ทุกคน
กูไล่เลย กูไล่ออกไปเลย
ซิง
อย่าพึ่ง
เอาอย่าง นี่หรอต่อกันนี้หรอ อย่างนี้เหรอ
ซ้อมไป
จริงเหรอ
อืม
เนี่ยนะ
เออ
หาทำจริงๆนะ ปาล์มบีช เรากำลังจะเดินไป
ต้องไหมเพราะฉะนั้นขึ้นน่ะ ก็ ขึ้นก็เลือกสักทาง
ไม่เอาปวดเข่า
ดูบันไดดิ ดูบันได แต่มันสวยนะ ถึงแล้ว
ดูดิ พี่ว่า
ต้องแต่งตามไหม
เหมือนมันไม่สดใสอ่ะ
เออ ใช่
มันสไลเดอร์ลงไปจะทำยังไงเนี่ย
ทางยากเกิน
แต่ก็ถามว่ามีใครรู้บ้างอะไอ้อ้วนอะไอ้อ้วนมันสนใจเขาที่ไหน
อย่าพูดอย่างนั้น
หันหน้ามาบ้าง
แล้วว่าถ้าหนูถึง เอานะ
ที่นี่ได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ละ
เสร็จแล้วคือลง
เดี๋ยวสักพักก็หมด
พอแดดเริ่มออก
เห็นแบบใกล้ๆอ่ะ
ด้วยความที่ ทุกคนถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันให้เต็มที่นะคะ เพราะว่าเอาแบตสำรองมาสองก้อน
หนูก็เอามา
หมดเลย
หนูก็เอา
เมื่อวานแม่งเดินโคตรไกลไม่เอาไปสอง
ฝรั่งยังไม่กล้าพี่อีฟ พี่
วันนี้แต่งหน้าเห็นไหมมันช่วยได้อยู่ดี เที่ยวกับพี่อั๋น ให้เที่ยวกับเชอรี่ เห็นไหม ทุกคนหน้าได้ เพียงแค่คุณแต่งหน้า
Take away.
วันนั้นไปเจอรุ่นน้อง
Breakfast โรเตล่า
มันเป็นแก้ว
อ๋อ
อ๋อโอเค
โอ้ยน่ารัก
มันเลยต้องตั้งบนโต๊ะ ปีนี้เล่นใหญ่กันนะ
เออไม่รู้เลยว่าบ้านนี้เขาเล่นใหญ่ขนาดเนี้ยกูเพิ่งมาอยู่อาศัยครั้งแรกอะ
มันต้องหันไปทางคนที่นั่งนะ
ใช่ จานไม่เหมือนกันอะ
ก็ให้มันเป็นอยู่ใกล้ๆกันดิคนละที่
จริงๆอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ก็จะไม่เห็นไง
เออ ไม่ก็สลับว่ะคนนี้คว่ำคนนี้หงายอะไรอย่างเงี้ยเออ
เล่นใหญ่มาก
มันต้อง
แกดูของพี่
ได้
แล้วดูของไอดิอะไรอะ ยังไม่เสร็จ
เอียง
เข้าไปแอบในห้องเลย
หน้าต้นไม้น่าจะอยู่ตรงนี้เนาะ
อ๋อ
จากพี่เนย
แบบที่คนดู
ยังงงยังงง
เฮ้ย ทำไมผมไม่ต้องได้เฮ้ยพี่
บอกแล้วว่าหนูรู้ แต่ไม่ใช่พี่จูน
เหมือนพี่จูนเขาไม่รู้มาก่อน
เอา จริงๆนะเฉลย
อันนี้คือของขวัญที่ เราจับ buddy กัน เป็นเกมบอยที่เราแบบดูไว้แล้วเห็นแบบคนใน TikTok อ่ะเขาตกแต่งกันน่ารักมาก ก็เลยแบบอยากได้รุ่นนี้ มันเป็นรุ่น flip มันดูดิ มันแบบอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ใช่ มันน่ารักมากแก คือมันเป็นเกมที่อยู่ในเนี่ยประมาณ 5,000 เกมใช่ปะ แล้วมันก็เป็นเกมที่เป็นสมัยก่อน มันก็จะแบบให้เลือกได้ เนี่ย เกมมันเยอะมาก มันมีเกมทั้งแบบทั้งเกมของพวกเกมตลับ เกม PSP เกมตลับสมัยก่อนที่เป็นแบบ เนี่ย เกมตลับแบบเนี้ยคือเมื่อก่อนอะเราเล่นกับอาเป็นเกมแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นของจากพี่จูนน่ารักมาก เขาก็จะใส่ของจุกจิกปุกจิกมาให้เรา แล้วก็มีการ์ดหนึ่งใบ เป็นการ์ดที่ ตอนแรกเริ่มอ่านแล้วก็แบบรู้แล้วว่าอ่านเราต้องร้องไห้แน่ อันนี้อาจจะเป็น vlog สุดท้ายของการถ่าย December vlog เพราะว่าเราจะตัดแล้วก็ ลงเร็วๆนี้ อันนี้ตอนลงก็อาจจะเป็นเดือนมกราไปแล้ว แต่แบบอยากให้ทุกคนได้ดูว่าในเดือนนี้แบบไปไหนบ้าง อาจจะถ่ายไม่ครบหรอกแต่ว่า ก็อยากลองแบบ ทำอะไรให้มันดูสม่ำเสมอบ้างอะไรอย่างงี้ Merry Christmas and Happy New Year นะคะทุกคน bye bye เจอกันปีหน้าที่ Thailand <laughs> อาจจะมี vlog ก่อนกลับที่แบบว่าเตรียมตัว แพ็คกระเป๋ากลับบ้านอะไรประมาณนั้น เพราะว่าเดี๋ยว ถ้ามีเวลาถ่ายนะ เราจะถ่ายให้ แต่ถ้ามันยุ่งชุลมุนเราอาจจะไม่ถ่าย เพราะว่ามันน่าจะยุ่งอยู่ คือไม่อยากให้ดูความสกปรกของตัวเองอะ แต่ว่า <laughs> อันนี้คือสิ่งที่ มันแบบผ่านการรื้อมาแล้ว มันก็จัดแล้วประมาณนี้ นี่ น้องๆที่ต้องเอากลับบ้าน แล้วก็ ยังไง ยังไง โอ้ยมันเละเทะมาก เพราะว่าช่วงนี้รื้อเสื้อผ้ามา เพราะว่าจะ จัดเสื้อผ้ากลับบ้านนี่แหละ ก็เลยแบบรื้อมาว่าตัวไหนจะขายตัวไหนจะแบบเก็บกลับไทย แต่อาจจะเอากลับน้อยแล้วแหละ เพราะว่า เดี๋ยวกระเป๋ามันจะไม่มีที่ มันต้องใส่รองเท้าใส่อะไรอีก ก็ติดตามดูกันได้เลยครับทุกคน นี่คือวิวห้องเรา นักรบงานคลีน
เอายัง
ไปเลย
โชว์เดย์ เฮ้ย
ว้ายว้าย
เฮียเฮีย ครั้งแรกของพี่ดิว อันนี้เราต้องซื้อไว้ตรงไหนอะ
อุ้ย
น่ารักเนาะ ขโมยมา
โดนไหม โดนไหม
เอาไงดีวะ เออ เข้าไป
เพื่อนร่วมคลิปเต็มเลย